นอกจาติดแยซจะมาการ์ตยางไม่เรียาตัวเตาเชเนาะยางไม่เนาะยางไม่เรียาตัวเตาได้ขามาบลมโยเทเปเยยาชิเลโซเยกินโซรากาซาดียางไม่ยางไม่กินโซเยมาซาเตบุโรติเปเตอเรเนาะไม่กินโซเยมาซาบูเนาะอันนี้จะกล่าวยกเซมายางไทเมโซเยยางไม่กินโซเยมาซาเตบุทามเลาวตี อย่างไม่ทามมนเล่าเตบูายตัวดีอย่างไม่ไปมัตัวเตบูมาลาดีอย่างไม่มามัลาเตบูนอนไอดีอย่างไม่นอนไม่ไเตบูเดินแลชอบดีอย่างไม่เดินและไม่ชอดเดบเตบูขึ้นแต่ดีอย่างไม่ขึ้นมันแต่เตบูลงเซดีอย่างไม่ลง มาเซเดบูให้เปดีอย่างไม่ให้มาเปเดบูเอาอยู่ดียังไม่เอาอย่างไม่เอาอยู่เดบูถามเมดีอย่างไม่ถามยังไม่ถามมาเมเดบูซื้อแหวดีอย่างไม่ซื้ออย่างไม่ซื้อมาแหวเดบูขายยาวดียังไม่ขายอย่างไม่ขาย ไม่ยาวเดบูใช้เตาดีย่างไม่ใช้ย่างไม่ใช้มาเตาเดบูทำงานอะไรเราดียัางไม่ทำงานอย่างไม่ทำงานสระกะอะไรม่เราเดบูลบจะรบชปาร์เ็นะโอเคตี่ิีการากาต่อยัางไม่กริยาแต่เตาเชืารชำรบชปารเดกาชกูน่าเล่ต่อไปๆีกตอจะไม่เลวเมีเลยปาร์เรนนะท่าการชำรเพื่อลสโซสวัสดีครับ